สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Khlong Toei Street ดินแดนแห่งคนวัยมัน พบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟียสครับ
เฟียสมาจากไหน
แฟลตเก่า
แฟลตเก่าแฟลตเก่าคลองเตยขอเสียงกองเชียร์แฟลตเก่าคลองเตยหนะครับ
เราเว้ยแฟนเก่าเว้ย
ขวามือชื่ออะไรครับ ต้นมาจากไหน
เอาวัดสะพานรอเลย
ฮะ ขอเสียงกองเชียร์ต้นวัดสะพานหน่อยครับ
โอ้โห
หนาแน่นไม่แพ้กันหนาแน่นไม่แพ้กันวันนี้มาเจอกันในกติกา มวยไทย
คู่นี้มวยไทยนะครับ
มวยไทย1 ยก 3 นาทีไม่โจมตีท้ายทอยไม่โจมตีประเภทมีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่หันหลังให้คู่ต่อสู้มิตรภาพมาก่อนผลแพ้ชนะนะครับ
ส่วนนักมวยนะที่ต่อยกับบางบูนะครับแล้วบางบูท้องเสียแล้วครับมาหาพี่นะครับมีคู่ให้ต่อยนะครับ
ไป
ลุยฮะลุยลุยอยู่นะครับลุย
เวลา ไฟเตอร์พร้อม พร้อม ชก
เอาพร้อมครับ ไม่สอบนะฮะ โอ้โห นี่จะพูดดีกว่าเรื่องเริ่มร้อนเร็วเลย โอ้โหเครื่องร้อนเร็วมาก ตัวที่ความไวของปีศาจ เฮ้ยด้านหลังนั่งลงเร็วเร็ว นั่งลงเลย
ระวังศอกนะระวังศอกระวังศอกระวังศอกนะ
นั่งลงหน่อยครับ
ชก
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย แรงโคตรเยอะเลยแรงแม่งโคตรเยอะเลยโอ้ย ยังไงเบรกครับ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 เบรกฟังกรรมการนะฮะนักมวยนะฮะสตินิดนึงครับฟังกรรมการด้วยนะฮะ สตินิดนึงครับ เอาเร็ว เวลาไงครับเวลา
ชก
1 นาทีสุดท้าย 1 นาทีสุดท้ายแล้วยืนปักหลักได้แม่งเลย 1 นาทีสุดท้ายแล้วเร็ว
ถอยหลังหน่อยทางนู้นถอยหลังหน่อยฝั่งนู้นล่ะ
แฟลตเก่านะกับวัดสะพาน บ้านเดียวกันเลย ลุยโอ้โหหลบได้นะลูกนี้ หลบได้มึงรักกันมาจากไหนเนี่ยโอ้โห
ไม่คุยกันไม่คุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันชก เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเร็ว
เอาเร็วเวลาเดินนะเวลาเดินนะ
เร็วเพื่อนมาเชียร์เยอะเร็ว
30 วิสุดท้ายครับ30 วิสุดท้าย เอาแล้วไงครับ30 วิสุดท้าย โอ้โห30 วิสุดท้ายครับ ไม่ถึงแล้ว
ชกเร็ว
ไม่ถึงแล้ว
เอาวุธหน่อยเอาวุธหน่อย สิบวิแล้ว10 วิแล้ว โอ้
เฮ้ยเอาเร็ว
And I awaken to